เมื่อหัวหน้าแก๊งมาเฟียขาใหญ่ของวงการที่ทุกคนต่างก็เกรงกลัว ถูกไอ้โรคจิตปลายแถวที่ไหนก็ไม่รู้แทงซะเกือบตาย เขาจึงต้องพลิกแผ่นดินเกาหลีออกตามล่ามัน เพื่อจะกอบกู้ชื่อเสียงและเกียรติยศในฐานะของมาเฟียกลับมาให้จงได้ แต่ทว่าไอ้โรคจิตรายนี้มันก็โคตรฉลาด ถึงขนาดที่ระดับหัวหน้าแก๊งมาเฟียยังต้องแท็กทีมร่วมมือกับตำรวจ แล้วในท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังสุดมันเรื่อง The Gangster, The Cop, The Devil ในค่ำคืนหนึ่งได้เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน เจ้าของรถที่ถูกชนจึงได้ลงมาถ่ายรูปเพื่อจะโทรเรียกประกัน ในจังหวะนั้นเองมันก็กระหน่ำแทงชายคนนั้นอย่างโหดเหี้ยมหลายต่อหลายที หลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรม จองแทซอกก็ได้รับมอบหมายให้ไปยังสถานที่เกิดเหตุ แต่ระหว่างที่รถติดแทซอกก็เห็นเหล่านักเลงที่ยืนก่างอยู่หน้าร้านสล็อตของมาเฟียขาใหญ่ เขาทนไม่ไหวเลยเข้าไปก่อกวน เพื่อจะหาทางจับพวกมาเฟียเหล่านี้ให้หมดสิ้นซาก ด้วยความที่เป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงไม่เกรงกลัวใคร จึงทำให้พวกมาเฟียรู้จักเขาเป็นอย่างดี มาเฟียคนหนึ่งจึงได้ยัดเงินใส่กระเป๋าเขาเพื่อจะได้จบเรื่องทำให้แทซอกโมโหมาก เขาเลยเล่นงานพวกมัน แล้วแทซอกก็เข้าไปจับกลุ่มลูกกระจอกของมาเฟีย ที่รับแลกเหรียญสมนาคุณผิดกฎหมายออกมา โอซองลูกน้องคนสนิทจึงได้มารายงานหัวหน้ามาเฟียขาใหญ่ จังดงซู ว่าไอ้ตำรวจคนนั้นมันเข้ามาก่อกวนอีกแล้ว หัวหน้ามาเฟียจึงโทรไปหาตำรวจที่เป็นหัวหน้าของแทซอกที่รับเงินสินบนจากเขาทุกเดือน ให้ช่วยจัดการกับแทซอกลูกน้องของเขาที จากนั้นแทซอกก็ให้ลูกกระจอกมาเฟีย พาไปส่งอย่างสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรม เมื่อไปถึงเขาก็พบผู้เสียชีวิต โดนแทงหลายสิบแผล และเห็นรอยรถถูกชนท้ายโดยมีสีขาวติดอยู่ ที่สถานีตำรวจพวกเขาได้พูดคุยเกี่ยวกับคดีนี้ คนร้ายไม่ทิ้งหลักฐานอะไรในที่เกิดเหตุเลย ไม่มีรอยนิ้วมือหรือหลักฐานใดๆที่จะบ่งบอกตัวคนร้ายได้ และเมื่อแทซอกได้รายงานหัวหน้าตำรวจถึงสิ่งที่เขาคิดว่า คดีนี้คือการฆาตกรรมต่อเนื่อง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความโกรธแค้นกระทบกระทั่งกันบนท้องถนนธรรมดา พร้อมกับนำหลักฐานรอยมีดที่มีขนาดเท่ากับ 3-4 คดีที่เพิ่งเกิดเหตุก่อนหน้านี้ ประกอบกับสถานที่ก่อเหตุก็อยู่ในย่านใกล้เคียงกัน มาบอกกับหัวหน้า แต่หัวหน้าก็ไม่เชื่อในสิ่งที่แทซอกพูด แถมยังยกคดีนี้ให้อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยอื่นอีก ส่วนทางด้านของหัวหน้ามาเฟียขาใหญ่ก็ได้มาคุยกับเพอร์ซังโด หัวหน้ามาเฟียอีกแก๊ง เกี่ยวกับเรื่องการแบ่งเขตแดนตู้เกมสล็อตผิดกฎหมาย ซึ่งดูเหมือนว่าการแบ่งผลประโยชน์ในครั้งนี้จะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ เมื่อคุยกันเสร็จข้างนอกก็เกิดฝนตก ดงซูได้บอกกับลูกน้องว่าคืนนี้เขาจะขับรถกลับเองไม่ต้องให้ใครตามมา ระหว่างทางรถของดงซูก็ได้ถูกชนท้ายโดยรถเก๋งสีขาว เฮียแกก็ลงจากรถมาดูแล้วบอกว่าไม่เป็นไรไปเถอะ แต่พอเขาหันหลังให้มันเท่านั้นแหละครับ ไอ้ฆาตกรโรคจิตมันก็เอามีดแทงเขาทันที แม้ว่าดงซูจะได้รับบาดเจ็บอย่างมาก เขาก็พยายามต่อสู้จนแย่งมีดมาได้ และแทงเข้าไปที่หน้าอกของมัน ไอ้ฆาตกรโรคจิตที่ได้รับบาดเจ็บจึงรีบวิ่งหนีขึ้นรถ และขับรถพุ่งชนดงซูก่อนที่จะหลบหนีหายไป จากนั้นเฮียดงซูที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โอซองลูกน้องคนสนิทก็เข้าใจว่าเป็นฝีมือของเฮอซังโด เขาเลยพาลูกน้องไปล้างแค้นถล่มพวกของเฮอซังโด ทางด้านของไอ้ฆาตกรโรคจิตมันก็จอดรถทำการรักษาแผล และใช้น้ำยาเพื่อทำลายหลักฐานบนมีด แล้วมันก็เดินเข้ามาในฟาร์มสัตว์เลี้ยงเพื่อจะฆ่าอะไรสักอย่าง แต่เจ้าของฟาร์มดันผ่านมาเห็นพอดี มันก็เลยฆ่าเขาคนนั้นตายไปอีกคน เมื่อดงซูฟื้นขึ้นมา โอซองลูกน้องคนสนิทก็บอกว่าต้องเป็นฝีมือของพวกเฮอซังโดแน่ ในวงการนี้จะมีใครอีกที่กล้าทำเรื่องแบบนี้ แต่ดงซูกลับเชื่อว่าไม่ใช่ฝีมือของซังโด เพราะว่ามันลงมืออย่างเลือดเย็น ไม่เหมือนพวกมาเฟีย แล้วเขาก็จดรายละเอียดเกี่ยวกับรถเท่าที่จำได้ส่งให้ลูกน้องคนสนิทไปตามหา แล้วแทซอกก็ได้เข้ามาเยี่ยมดูอาการของดงซู พร้อมกับพูดกวนตีนว่าเขาคงอับอายน่าดูสินะ เป็นถึงหัวหน้าแก๊งมาเฟียแท้ๆ จากนั้นก็ได้สอบถามรายละเอียดที่เขาโดนแทง ดงซูก็เลยบอกว่าพอดีเมื่อคืนเขาสะดุดล้มเลยได้รับบาดเจ็บ เมื่อดงซูไม่ยอมพูดอะไร แทซอกก็เลยไปดูที่รถของเขา จึงพบกับร่องรอยการชนท้ายจากรถสีขาว ทำให้แทซอกมั่นใจว่าคนร้ายที่เป็นคนลงมือทำร้ายดงซู จะต้องเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เขากำลังตามหาแน่ แล้วเฮอซังโดก็ได้มาเยี่ยมดงซู แต่จุดประสงค์แท้จริงของเขาก็คือจะมาเยาะเย้ยเรื่องที่ดงซูถูกแทง และบอกว่าลูกน้องของเขาเดี้ยงไปหลายคน จากการที่โอซองพาพวกไปถล่ม เขาจึงต้องการขอค่ารักษาพยาบาลให้ลูกน้อง รวมถึงขอเรื่องร้านสล็อตในชอนกันเพิ่ม ดงซูเลยบอกว่าเขาจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ แต่ปฏิเสธเรื่องของการยกร้านสล็อต ทางด้านของแทซอกก็รีบไปบอกกับหัวหน้าตำรวจว่าคนร้ายที่แทงดองซูจะต้องเป็นไอ้ฆาตกรโรคจิตแน่ ไอ้บ้าที่ไหนจะไปทำร้ายหัวหน้าแก๊งมาเฟียขาใหญ่ แทซอกเชื่อมั่นว่าดงซูจะต้องเห็นหน้าฆาตกร และถ้าเราไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง เขาจะต้องฆ่าคนร้ายแน่ แล้วแทซอกก็ขอให้เขาเป็นคนทำคดีนี้เอง แต่หัวหน้าก็ไม่ยอมให้เขาทำคดีนี้อยู่ดี และได้ไล่แทซอกให้ออกไป ในคืนนั้นเองฆาตกรโรคจิตมันก็ได้เจอเหยื่อรายใหม่ ชายคนขับรถบรรทุก เขาได้บอกกับภรรยาว่าวันเกิดลูกมันจะสำคัญอะไรนักหนา ตอนนั้นเองไอ้ฆาตกรโรคจิตก็ได้ลงมือฆ่าชายคนนั้น แล้วขึ้นไปบนรถบรรทุกของเขา แล้วเด็กที่อยู่ท้ายรถก็ตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง และถามว่ามันเป็นใคร มันจึงจัดการเด็กท้ายรถอีกคน รถส่ายไปส่ายมาทำให้มีดที่มันใช้ลงมือแทงเหยื่อหลายลายตกลงมาข้างถนน ในเวลาต่อมาแทซอกก็ได้ไปหาดงซู เพราะเขาต้องการข้อมูลของคนร้ายที่ก่อเหตุ แทซอกบอกกับดงซูว่าคนร้ายคือฆาตกรต่อเนื่องที่โรคจิตมากๆ ซึ่งตามปกติแล้วมันควรจะเลือกเล่นงานเหยื่อที่อ่อนแอกว่า เช่นผู้หญิงหรือเด็ก แต่ไอ้บ้านี่มันฆ่าแบบไม่เลือกเลย และถ้าเราไม่รีบหาตัวมันให้เจอ จะมีคนตายเพิ่มขึ้นอีก แทซอกขอให้ดงซูช่วยจับตัวมันขึ้นศาล จะได้เอามันไปเข้าคุก ต่อมาโอซองก็ได้มารายงานกับดงซูว่า พวกลูกน้องของเฮอซังโดมันได้ข้ามเขตเข้ามาหากินในพื้นที่ของเราแล้ว เพราะภาพลักษณ์ของหัวหน้าที่ถูกทำร้ายทำให้นักเลงคนอื่นๆเริ่มไม่เกรงใจ และโอซองยังบอกว่าเขาได้เจอรถของฆาตกร และเอารถมาเก็บไว้ที่เราแล้ว แถมยังเจอมีดของไอ้ฆาตกรอีกด้วย เมื่อดงซูได้เห็นมีดเขาจึงคิดแผนบางอย่างขึ้นมา แล้วเขาก็ได้โทรเรียกแทซอกมาพบ โดยเสนอตัวว่าจะช่วยจับฆาตกรรายนี้ เพราะเขาต้องการกอบกู้ศักดิ์ศรีของตนเองคืนมา จึงต้องยืมมือตำรวจให้มาช่วยเขาอีกแรง ในส่วนที่ตำรวจทำได้ แต่เขาอาจจะทำไม่ได้ อย่างการเปรียบเทียบ DNA ของฆาตกร โดยทั้งสองคนได้มีข้อตกลงกันว่า ใครจับตัวมันได้ก่อน คนนั้นก็จะได้ตัวของมันไป และแล้วการร่วมมือและแย่งชิงตัวฆาตกรของตำรวจและมาเฟียก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างลับๆ แทซอกจึงได้ชักชวนลูกน้องในตำรวจของเขาอีกสองนายที่สนิทกัน มาร่วมภารกิจนี้ ส่วนดงซูก็เรียกโอซองลูกน้องคนสนิทมาบอกถึงแผนการการจับตัวฆาตกร ดงซูต้องการจะหลอกใช้งานตำรวจ แล้วเขาก็สั่งให้โอซองเอามีดของฆาตกรไปฆ่าเฮอซังโด ซึ่งตอนนี้เริ่มเหิมเกิมข้ามถิ่นไม่เกรงใจเขาอีกแล้ว เมื่อแทซอกรู้ข่าวการตายของเฮอซังโด ประกอบกับผลตรวจ DNA บนมีดที่ใช้ก่อเหตุ เขาก็รู้ว่าการตายของเฮอซังโดเป็นฝีมือของดงซู ที่ต้องการจะโยนความผิดให้กับฆาตกรต่อเนื่อง แทซอกจึงโมโหมากแล้วบุกเข้าไปเอาเรื่องซังโด เลยถูกเฮียแกจัดเข้าไปชุดหนึ่ง เขาก็เลยสงบลง เพราะทั้งสองยังคงต้องร่วมมือกันจับตัวคนร้ายให้ได้ แทซอกเลยบอกว่าถ้าจบเรื่องนี้ เขาจะตามขุดคุยเรื่องของดงซูมาลงโทษให้ได้เช่นกัน การตายของเฮอซังโดกลายเป็นข่าวดังทั่วไปหมด กลายเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ทุกคนให้ความสนใจ ไอ้โรคจิตที่ดูข่าวการตายของเฮอซังโด จึงได้บ่นออกมาว่าฉันไม่ได้ทำ จากนั้นมันก็ไปที่งานศพของเฮอซังโด และได้เห็นดงซูกับเหล่าบรรดาลูกน้องมาเคารพศพของเฮอซังโด ซึ่งทางด้านลูกน้องคนสนิทของเฮอซังโดก็มีความสงสัยอยู่ว่าอาจจะเป็นฝีมือของดงซู แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจ จนในฆาตกรโรคจิตได้เดินมา ก่อนจะมองไปทางมาเฟียขาใหญ่ และยื่นกระดาษที่เขียนว่า มีคนใช้มีดของผมฆ่าเฮอซังโด เย็นวันต่อมาหัวหน้ามาเฟียขาใหญ่กับแทซอกก็ได้เข้าไปตรวจรถของฆาตกรโรคจิต เพื่อจะเจอหลักฐานอื่นๆ แล้วพวกเขาก็เจอคราบเลือดที่พวงมาลัย แต่ในขณะนั้นเหล่าลูกน้องของเฮอซังโดก็ได้บุกเข้ามาเพื่อจะฆ่าดงซู แทซอกก็เลยซวยโดนลูกหลงถูกไล่ฆ่าไปด้วย ทั้งสองคนพยายามต่อสู้เอาชีวิตรอด ซึ่งแทซอกก็เกือบพลาดท่า ดีว่าเฮียดงซูได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน การต่อสู้ดำเนินต่อไปอย่างชุลมุน แทซอกได้สู้กับลูกน้องคนสนิทของเฮอซังโดที่พยายามจะเอามีดมาแทงเขา แต่ก็พลาดท่าล้มลงจนมีดปักตนเองจนตาย ซึ่งมันก็ทำให้แทซอกตกใจมาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาฆ่าคนตาย ดงซูจึงไล่ให้แทซอกไปซะ เขาจะจัดการเรื่องศพพวกนี้ให้เอง หลายวันต่อมาแทซอกก็ได้ตามสืบจนรู้ถึงสถานที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นที่พักของฆาตกรโรคจิต เจ้าของห้องเช่าได้บอกว่าคนที่เช่าไม่ได้กลับมาห้องนี้1 เดือนแล้ว แทซอกจึงเปิดประตูเข้าไปค้นดู ก็ได้พบกับสมุดคัมภีร์เรื่องปีศาจและพวกน้ำยาเอาไว้ล้างรอยเลือดจากศพ กับรูปที่คาดว่าน่าจะเป็นภาพของไอ้ฆาตกรโรคจิต จึงได้นำรูปที่มีอยู่มาเทียบดู และได้โทรไปบอกเรื่องนี้กับดงซู ตอนนี้พวกเขาก็ได้รู้ตัวฆาตกรโรคจิตแล้ว ว่ามันคือคังยองโฮ ในวัยเด็กเขาโดนพ่อทำร้ายร่างกาย และหลังจากนั้นก็เติบโตมาในบ้านเด็กกำพร้า ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรม เขาจะโทรหาแม่ที่อายุ 70 ทุกวัน แต่จะเปลี่ยนที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไปเรื่อยๆ ผลการตรวจสอบประวัติการโทรพบว่าหลักๆแล้ว มันจะอาศัยอยู่ในย่านอันซาน ที่เป็นย่านมหาวิทยาลัย เลยมีที่พักห้องเช่าถูกๆเยอะมากๆ จากนั้นพวกเขาก็ได้ร่วมมือร่วมแรงกันออกตามล่าไอตัวฆาตกร โดยวางแผนแบ่งทีมกระจายค้นหาแบบปูพรม หลายสถานที่ โดยเฉพาะห้องเช่าและที่พักราคาถูก ทั้งกลางวันและกลางคืน หลายต่อหลายวันแต่ก็ยังไม่เจอตัวมันสักที เย็นวันหนึ่งขณะที่ฝนตก ดงซูได้นัดกับแทซอกไว้ว่าจะไปนั่งกินอาหารเย็นด้วยกัน แล้วเขาก็ได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่งยืนตากฝนอยู่ เขาจึงได้เอาร่มให้กับเด็กสาวคนนั้นไป พอแทซอกเห็นก็แซวเด็กว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้า ไอ้นี่มันเป็นนักเลงนะ เด็กสาวก็เลยบอกว่าแทซอกดูเหมือนนักเลงมากกว่าเขาซะอีก ทำเอาเฮียดงซูของเราอดหัวเราะไม่ได้เลยครับ จากนั้นเธอก็ได้ขึ้นรถบัสไป โดยภายในรถบัสคันนี้มีไอ้ฆาตกรโรคจิตนั่งอยู่ด้วย จากนั้นพวกเขาและเหล่าลูกน้องของมาเฟียก็มานั่งดื่มกินกัน สักพักพวกเขาก็ได้เห็นข่าวในทีวี เป็นข่าวเด็กสาวม.ปลายถูกฆาตกรรม เมื่อแทซอกและดงซูได้เห็นล่มของเด็กหญิงในข่าว ก็จำได้ว่าเป็นเด็กหญิงคนนั้นทำให้ทั้งสองคนรู้ทันทีว่าฆาตกรจะต้องอยู่แถวนี้ จึงรีบตระเวนควานหาตัวมัน จนเจอห้องพักของไอ้ฆาตกรจนได้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่กลับมา พวกเขาจึงแอบซุ่มเพื่อดักรอจะจับตัว แต่เมื่อไอ้ฆาตกรขับรถกลับมา มันก็ไหวตัวทัน แล้วรีบขับรถหนีไป ทั้งสองจึงขับรถไล่ล่าเพื่อจะชิงจับตัวมันให้ได้ก่อนอีกฝั่ง แล้วดงซูก็ได้ขับรถพุ่งชนรถไอ้ฆาตกร ซึ่งก็แตกสองเลยครับ เพราะดันชนโดนรถของแทซอกไปด้วย แต่ว่าไอ้ฆาตกรนั้นวิ่งหลบหนีไปได้ พวกเขาจึงรีบวิ่งไล่ตามมันไป โดยได้แยกกันไปคนละทางเพื่อจะจับตัวมันให้ได้ แล้วโอซองก็พลาดท่าโดนไอ้ฆาตกรพุ่งเข้ามากระหน่ำแทง ดงซูที่ได้ยินเสียงร้องของโอซองจึงรีบวิ่งตามเสียงไป จนได้พบว่าโอซองนั้นบาดเจ็บหนักจนลุกไม่ไหว เขาพยายามชี้บอกเส้นทางที่มันหลบหนี ดงซูจึงรีบวิ่งตามมันไป จนเจอกับคราบเลือดที่พื้นหน้าร้านคาราโอเกะ ดงซูพยายามค้นหาตัวมันตามห้องต่างๆ จนพบว่ามีอยู่ห้องหนึ่ง สองสาวร้องเพลงด้วยท่าทางที่หวาดกลัว ดงซูจึงได้เข้าไปที่ห้องนั้น ซึ่งไอ้ฆาตกรมันก็พอเดาได้ว่ามีคนกำลังจะเข้ามา แต่แล้วดงซูก็พุ่งทะลุประตูเข้าไป ทับร่างของไอ้ฆาตกร พร้อมกับกระหน่ำหมัดอัดมันอย่างไม่ยั้ง จนมันสลบไป แล้วเขาก็ลากมันออกมา แทซอกที่ตามมาไม่ทันจึงได้โทรถามดงซูว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ดงซูเลยบอกว่าตอนนี้ไอ้โรคจิตเป็นของเขาแล้ว แทซอกจึงรีบโทรหาลูกน้องให้รีบค้นหาตำแหน่งของดงซู แล้วดงซูก็ได้พาไอ้ฆาตกรโรคจิตมาอย่างสถานที่แห่งหนึ่ง มันก็ยังหัวเราะชอบใจพูดจากวนส้นตีนดงซู และบอกว่าพวกเรามันต่างกันตรงไหน ดงซูเลยบอกว่าก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าพวกเรานั้นต่างกัน แล้วก็กระหน่ำอัดมันหลายต่อหลายที แต่ในขณะที่ดงซูจะลงมือฆ่าไอ้ฆาตกรชั่วนั่น แทซอกก็ขับรถพุ่งเข้ามาชนดงซู จนเขาหมดสติไป พร้อมกับลากตัวไอ้ฆาตกรนั้นขึ้นรถไปเพื่อสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมาย มันก็เลยได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ก่อนจะส่งตัวให้ตำรวจสอบสวน และส่งต่อให้กับสำนักอัยการมาดำเนินคดีต่อไป ทางด้านของดงซูเองในเวลานี้เขาก็ต้องหลบซ่อนตัวและรักษาตัวเช่นกัน เพราะตำรวจได้สืบทราบถึงการปรับแต่งตู้สล็อตแบบผิดกฎหมาย และกำลังตามจับตัวเขาอยู่ เมื่อฆาตกรโรคจิตได้ถูกส่งมาให้ตำรวจสอบสวน มันก็ไม่ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าเหยื่อทั้งหลาย และปฏิเสธว่ามีดเล่มนั้นไม่ได้เป็นของมัน ตำรวจนั้นมีแต่เพียงพยานแวดล้อม แต่ไม่มีหลักฐานมากพอที่จะสามารถมัดตัวเอามันมาลงโทษได้ มีหนำซ้ำไอ้ฆาตกรมันยังพูดกวนประสาทอีกว่า ถึงมันจะได้รับโทษประหาร ยังไงมันก็ไม่ตายหรอก ทำให้แทซอกทนไม่ไหวพุ่งเข้าไปทำร้ายมัน แต่ก็ถูกเพื่อนร่วมงานห้ามเอาไว้ แล้ววันพิจารณาคดีก็มาถึง เหล่าญาติของผู้เสียชีวิตต่างมารอฟังคำพิพากษาพิจารณาคดี ด้วยความเสียใจและเจ็บแค้น แต่มันกลับบอกว่าถ้าไม่มีหลักฐานจะมากล่าวหาว่ามันเป็นฆาตกรไม่ได้นะ มันไม่ยอมรับว่ามีดของกลางนั้นเป็นของมัน แต่แล้วอัยการก็ได้บอกกับศาลว่า เรายังมีพยานผู้รอดชีวิต ซึ่งพยานถูกผู้ต้องหารายนี้แทงอย่างสาหัส แล้วเฮียดงซูหัวหน้าแก๊งมาเฟียขาใหญ่ก็ได้เดินเข้ามา ศาลถามพยานว่ามีหลักฐานหรือเปล่าที่แสดงว่าชายคนนี้เป็นฆาตกร ดงซูจึงได้เอาภาพสเก็ตให้ศาลดู เขาได้ให้คนมาสเก็ตรูปคนร้ายเอาไว้ทันทีหลังจากที่เกิดเหตุ แต่ทนายจำเลยก็บอกว่าภาพนั้นไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ทำให้ไอ้ฆาตกรถึงกับยิ้มออกมา เฮียแกก็เลยพูดว่าไอ้บ้านี่พูดมากชะมัด ถ้าคนในครอบครัวมึงถูกฆ่า มึงจะพูดแบบนี้อีกหรือเปล่าวะ แล้วดงซูก็ได้โชว์หลักฐานให้ทุกคนดู นั่นก็คือบาดแผลที่เขาถูกมันแทงที่ตัวและหน้าอก พร้อมกับบอกว่าเขาเองก็ได้ใช้มีดแทงไปที่หน้าอกด้านซ้ายของมันเช่นกัน เมื่อเปิดเสื้อของมันออกก็มีบาดแผลอย่างที่พูดจริงๆ และสุดท้ายเขาก็ได้หยิบกระดาษขึ้นมา มีข้อความว่าเธอถูกฆ่าด้วยมีดผม พร้อมกับบอกว่ากระดาษนี้ฆาตกรได้เป็นคนเขียนเอาไว้ ถ้าลองตรวจเทียบลายนิ้วมือดูก็จะได้รู้ความจริง และเหตุผลที่ข้อความบางส่วนได้หายไปนั้น ก็เป็นเพราะว่าดงซูเป็นคนฉีกมันทิ้งไปนั่นเอง ย้อนกลับไปก่อนหน้าวันพิจารณาคดี แทซอกได้ไปหาดงซู และขอให้เขามอบตัว พร้อมกับเข้ามาเป็นพยานในศาล เพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวที่จะสามารถจัดการกับมันได้ กลับมาที่ศาลนะครับ ศาลได้พิพากษาตัดสินให้ไอ้ฆาตกรชั่วถูกประหารชีวิต และดงซูก็รับผิดฐานเปิดตู้สล็อตผิดกฎหมาย หลังจากนั้นแทซอกกับลูกน้องของเขาก็ได้รับการเลื่อนขั้น และรับรางวัลเกียรติยศ แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบนะครับ เพราะเฮียดงซูแกได้ถูกส่งไปยังเรือนจำที่เต็มไปด้วยบรรดาลูกน้องของเขามากมาย แล้วเมื่อเขาได้ก้าวเท้าเข้าไป ก็ได้เห็นกับไอ้เลวนั่นนั่งอยู่ งานนี้ก็ได้ระเบิดความมันแน่ ส่วนเหตุผลที่ดงซูได้มาอยู่ที่นี่นั้น ก็เป็นเพราะว่าเขาได้ตกลงกับแทซอกเอาไว้ ขอให้ส่งตัวเขาไปเรือนจำเดียวกับไอ้ฆาตกรโรคจิต แล้วเฮียดงซูก็ได้เดินเข้ามาหามัน พร้อมกับบอกว่าเกมนี้มันยังไม่จบ ซึ่งทุกคนก็คงเดาได้ใช่ไหมครับ ว่าเฮียแกจะจบเรื่องนี้ยังไง แล้วหนังก็จบลง โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ ผมว่าหนังเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงภาพของสังคมจริงในยุคปัจจุบัน บ่อยครั้งที่ฆาตกรลงมือฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยม ไร้ความปราณี ลายแล้วลายเล่า แต่ศาลก็ลงโทษแค่เพียงคุมขังมันเอาไว้ แล้วหลังจากที่มันได้รับการปล่อยตัวออกมา เพียงไม่นานเราก็จะได้เห็นข่าวการฆาตกรรมจากฝีมือของคนเหล่านั้นอีก แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่สำหรับมาเฟียตัวจริงอย่างผม ปืนไม่จับ สนับไม่ถือ ใช้แค่มืออย่างเดียว มันก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนที่ว่าผมจะใช้มือทำอะไรน่ะล่ะครับ ก็ต้องทำงานสิครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่า สวัสดีครับ